เพิ่นมันสิต้นมันแล่นเข้ามาห้องกูจะต้นว่าจะ
อันนี้เบ็ดเด็ด
มันเบิ่งยังอยู่นอกพุ่นมันยังแล่นเข้ามาต้นให้กูอยู่ในมันจึงออกไปคนมันเฮ็ด จ้า ต้นนอกผ้าห่มใครอ่ะ ผ้าห่มปกหัวกูแล้วก็อาดไปกูออกแล้วก็
บ่ได้มา
ฮอดแล้วน้องห้วย หมู่แม่นแท้ติ ง่าย
อ้าวรถไว้นี่บ่นี่ แม่นบ่
แม่นน้องห้วย
รถไว้นี่ติ เอาเนาะเราจะเอารถไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ เทื่อฮอดห้วยละ
ผู้กระตันทางให้ต้นก็ได้นะเข้าไปเดินก็ได้
ฮอดห้วยละพี่น้อง เอาอุ้มยังนี่
โอ้น้ำกินเลยเนี่ย
น้ำกินวะ เนาะ
น้ำตาห่วงเข้า
เบิ่งพี่น้อง อันอื่นบ่ห่วงห่วงแต่แก๊สตัวนี้แหละพี่น้อง
จับใหม่ๆเลย
คนอ่ะ ในบ่มีแห้ง
เกือบขาดอีกทีมโอ้เกือบ
เครื่อง
ห้วยน้ำขุ่นใส่น้ำปักใส่ โอ้สิเจ้าตัวเขาว่าห้วยน้ำขุ่น โอ้น่าจะมีปลา ลงไปดำปลาหันบ่
ยากเมาเฮ็ดจะได้จะมี
โอ้เมาก็บ่ขึ้นเนาะเมาก็นอนอยู่แค่นั้นเนาะ
ป่านี่มีป่า
โอ้สมเย็นดีแท้พี่น้องกินอยู่นี่บ่ เบิ่งปู
เด้ปู
จักตัว
ใช่โอ้
เอามาเฮ็ดหยังปูหั่น สบายดีพี่น้องเนาะ พี่น้องปอกปลายหมดทุกคนทุกคน มื้อนี้ก็พบกับบ่าวสมคือเก่าเนาะพี่น้อง บ่าวสมพามาลินน้ำห้วยพี่น้องมื้อนี้เนาะ นี่มีสาวๆมานำพี่น้องเนาะ มีสาวๆมานำ แล้วก็มีทีมงานเฮานี่ 5คนเด้เนาะพี่น้องเนาะ มีสาว2คนเนาะ ผู้บ่าว3คน เขาสิพากันกินอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ เขาสิพากันกินอยู่นี่ มื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนของเฮา เขามาลินอยู่ป่าเนาะพี่น้อง เขาบ่เอาหยังมาไล่ เขาเอาเบียร์แก๊สหนึงเนาะพี่น้อง เบียร์ปองแก๊สหนึงมากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าปูกูเก็บมาเมื่อกี้บอกอะไรอย่าให้เลย
<laughs> โอ้มียังเอาเบียร์ไปทิ่มอยู่นั้นบุญเนาะ โอ้บ่ได้เจ้านี่ แช่น้ำเนาะพี่น้อง แช่น้ำให้มันเย็นเนาะ มาเพิ่นกินข้าวละ ต้องไปก่อน
แม่ คือมันจะกลับ ขับอะไรก็เอากู เก็บมาได้ไหม เฮ้ยเบียร์โลน้อยน้อยเบียร์
ไม่แป้งนั่นน่ะ
ไปแล้วเนาะ
เอาใส่เลยเด้
ใส่เลย ใส่นิดนึงน้ำไม่ต้องใส่ไล่ เลือกเอากับเพื่อน สร้างเฮ็ดแหละ
เข้าเลยนะเข้า สุมไฟหอยปิ้งปลาพี่น้อง ไฟแล้วหอยปิ้งปลาดุกพี่น้อง ปิ้งปลาดุกแกมเบียร์ปอง เนาะพี่น้อง
ตามมาก่อนตามมา
ทีมงานเขากำลังสิครัวปลาดุกปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ
กูกำลังเล็กกูคั่วเลย
พวกเรากินเลย ปลาผู้สาวเนาะ
งามบ่ผู้สาวนี่
สร้างงามบ่พี่น้อง
งามบ่
สิเอาผู้ใดพี่น้อง พี่น้องลองคอมเมนต์เบิ่งว่าสิเอาผู้ใดเป็นนางเอกของซองเฮานี่พี่น้อง
เดี๋ยวมื้อแลงกูไป
เอาทั้งซองเนาะพี่น้อง ผู้หนึ่งเป็นนางเอก ผู้หนึ่งเป็นอัน
ตัวนี้มัน
อีกกระแดะ <laughs> กระแดะซองแล้วก็ผู้หนึ่งเป็นนางเอก ผู้นี้นี่คืออยู่เนาะพี่น้องเนาะแสดงอะเนาะ
คือยัง
แน่
คือยังว่ามัน
คือยังคือนางงามสิ
<laughs> คือนางเอก <laughs> ยิ้มแม่จะได้เป็นนางเอกซอง
ปนี้ก็ได้เอาใส่ใจดีๆเขา
อืม
นางไล่
ເບິດ ดิ
ได้ครับนะโทรศัพท์อยู่โต๊ะมืออ้วยเลยกัน
ปิดเสียงสิ อะไรมักปิดเสียง
เอาเลือกก้องจะเอาเอาชิ้นเลยปักปักเรื่องนี้ยังไง สู้แม่
งามหางค่ะ
ต้อง
บักห่าง
ไปลงลุ่มถึงกองแล้วแล้วก็
คุณ ไปเลยไหม
ระวังเรื่องแต้มกิน
รถแห่
ใส่เห็ดเนี่ย เอา
จับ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 
จับลง
มึงจะได้จับเยอะมึง
ดำเตะมึงได้ปะดิ
จับเยอะมึงมักกันเดียว
ใส่มึงได้มึง น้อยนี่เอางับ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 
อันนี้ของซื้อแม่
ไม่ได้ไม่เยอะอยากแกใส่กันก่อน
เดี๋ยวส่งแกส่ง
ซื้ออีกาเบิ้งบ่
เนี่ยมันยังคาอยู่นี่อยู่
เดี๋ยวมันขึ้นแล้วสุดตื้นเนี่ย เนี่ยแกะคอของซื้อแม่แกะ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 คอ
ฟังไว้แกะก็
เยี่ยม แปลงมันหิน ละเอียดสุดเลย ยัง
ดำเหรอ
มันย่านเป็นสีดำแล้วเนาะ
เออ มันไปยัด ก็ลองไปลองเบิ่งว่ามันมีอันข้าวอ่ะ
ส้มเปลี่ยนเรื่องของส้ม
มีอย่างข้าว ข้าวมาแต่
ข้าวก่อน
สอง
บ่มี เนี่ยนะสู้เป็นกันบ่คือกูเด้อ ทุกกูตั้งเลย
เอาดีๆ
บ่มีบ่มี
บ่มีแล้วมึง
มีไหมเนี่ย
แหนคือมีซ้อยนี่เองมา สู้ยังไงเด้อกูนี่นักเลย
เออหนักแล้วกูนี้ไปคันนี้มันบัวคันบุคคลอื่นบัวนั่นแล้วคนกูบอกเลยเจอช่วงนี้มิดหูเนาะกูบอกว่าเนาะ
นำข้าวนี่ก็ได้ แท้แล้ว เอา
เป็นพนันโน
ของเจ้าเบอร์ได้11แล้วกู อย่างนั้นคอมเมนต์เลย
โอเคกูดีดัก
เห็นหน้าจับเขาเบอร์ก่อนหมู่ นี่นายเจ้าหนู
บัวอะไรสุด
บ่ฮูบนี่
บ่แม่นไลฟ์สดแบบมันเป็นรูปภาพ
มันอารมณ์บ่ได้เขาสิ
บ่แม่นแบบอยู่ในกลุ่มแน่
เอ้ยมันน่ะ
อีอันหนึงหั่นจนอัน แชทมาหากูทางอัน Messenger เลยนะ เบิ่ง เอาให้เบิ่งแหน่ กูบล็อกนี่เลย กูตีนด้วยดิใส่กูคอมเมนต์อยู่นั่นล่ะนี่แชทมาทาง Messenger เลยนี่แป้งอันนี้กำลังลมโดนนี่นี่เอา กูบล็อกที่แล้วกูอ่ะ
แค่ตัวกูแต่ละเทื่อนี่นะ
บ่แม่นกระเทือเดียวให้มีกระเทือเดียวหั่นก็มีแต่เทือเดียวหั่น
โอ้ดี บ้านหัวได้ ได้แหละแต่ละเทื่อลม โทรศัพท์ค่ะ
หนี
เขาก็ตั้ง นี่เนาะ
คือปอติดใต้ลง
โอ้ ย
เออกูนี่
โอ้
ปอติดกูปอติด
ไอ้ดำไม้มันเจ็บก็ ดึก ทับแข้งล่างเลย
แล้วกูบอกอะไรมันสั่งหัก
มันเลือดใจบ้านดอยฟาดกูมันไปฟาดที่บ้าน
ตัวไม่ไรวะ
บอกกระดังก๊อกมันหนึ่งนะบัดลองมือตบบ่ดังก๊อก
มันไม่
ก๊อกก๊อกกระดังก๊อก
อันนี้ไม่ดังนี่
โอ้บุ๊บเลย
ไปบอกมันมาเดียว มันให้มันไปแฮกกูแม่
ว้าว เอาดีกว่า
ยกเนี่ยเนี่ย
ขึ้นใจอันนี้เลย
เอาเข้าไป เฮ้ยมันกินแล้วที่เบียร์มันก็เบาว่าแต่จะซ้ำแล้วมัน
นี่
เนี่ยก็ ถ้าน่าไปตาดเนาะ ตัดโคนตัดแมงที่ ไปตาดน่ะ
อยู่ชายมีตาจุ่มเดียว
น้ำมันก็ใหญ่แล้วก็คนไปมันก็ไล่
โมน
เออบ่ทำไปที่แล้วสิ
น้ำใหญ่เลยนะ ผู้แม่นป่ะ
คือเธอมาโทรห้านี่ฮอตลูกเขาบ้างอะ
เอามาใช่ ไปยังโลบาง
นี่ป้าปู
มันห้องมึงนั่นน่ะเนอะมีคนมีห้องมึง
ทึกของทึกบัง
จื้อกินตัวเองใช่ป่ะ
ถ้ามันทึกบังก็กูสโลกเลยแหละ
อ่ะซื้อยืมกันสู้กับตัวนั้นกระดม
บ่ตัว
คือบ่สิ คือบ่สิ
บ่เรือ
อันนี้เม็ด
มึงห้ามมันแม่
ขนาดมันอยู่นอกพุ่นมันจิต้นมันแล่นเข้ามาห้องมึงกูจะต้นอยู่ว่าเจ๊
อันนี้เบ็ดเด็ด
มันเบิ่งยังอยู่นอกพุ่นมันยังแล่นเข้ามาต้นให้กูอยู่ในมันจึงออกไปคนมันเฮ็ด
กู
จ้า
นั่น
ต้นนอกผ้าห่มใครอ่ะ ผ้าห่มปกหัวกูแล้วก็อาดไปกูออกแล้วก็ต้น ทุกเทื่อเลยนะ
โอ้ทุกเหรอ เฮ็ดอย่างบ่เฮ็ด
ไปเรื่องไหน ว่าอะไรเดี๋ยว
ปันกูจิต้น
เอานั่นก็
ปันกูจิต้นคืนมันจะทูตัวก่อนเหมือนนั้น
มือเช้ากับหัวเท่านึงแล้วหัวก็ดีเตียขี่รถกันมันตื่นเสียงรถไอ้เตีย
ว่าพอไปมอมันออกแล้วมันฮูนู้กูจะพอปกนู้
มันช่วยฉันออกเสียอะไร
มึงใจขาดเลยมึงเด้อ คน
ไม่ได้มันจะแตก สีย้อยเลย โอ้น้ำตัวออกเลย
เบิ่งมือนะ
ผู้สาวหูลูกโทรศัพท์พี่น้อยเดียนี่น้อยเดียนี่เนาะ มันคนคือออกไปเนาะพาแล้วอันที่เรามึงดังมาให้กูตื่นมันอยู่คนเดียวมันตื่นคนเดียวมันหู้คนเดียวเราลงโทรศัพท์นี่กูหู้อ่ะจะเนี่ยโทรบ่นั่นแหละ นำแล้วกันบ่โทรหาเลยเอ้ยเจ้าหน้าที่ยังโทรหากูก็จำเป็นกูเลย
ชูให้เว้าหมดเลยเด้อความจริงชู ถ่ายคลิปเอาไว้
เออ
มึงตัดออกมึงตัดเดี๋ยวนี้บอกส้มมึงจะตายอ่ะ
ตาย
กูจะเอาไปลง
แล้วแพ้แล้วว่ะ อันว่าเรื่องอาบน้ำมันก็อาบน้ำก็มันก็บ่เห็นเกิดมันก็มีแต่คานี้ขึ้นมือขาหัวขึ้นไปซื่อๆอาบน้ำคันว่าเอื้อนไปอยู่เนาะบ่โทนแล้วก็พลิกไปอีกขึ้นยางนี่ขึ้นปีแตก
ถ้ามันต้นกันในเพราะว่ามันมือนั่นเนี่ยอารมณ์ดีนะมือนั่นดีใช่ไหม
บุพิกันแล้วเนาะ
เออบ่พิษกันหรอกมัน
แต่บุต้นสักกันนี่พี่กันแล้วเนาะ
เออ บ่บางเทื่อกำลังคิดพิษกันละต้นแล้วเอาผ้าห่มปุ๊บดีกันเด้ มันก็จะได้
หัวฟันกันเลยเนาะ
ไม่ว่ากวน
เดี๋ยวก็จะอ้อน
ไม่ว่ากวนกันตอนนั้นนั้นมันก็เลยดีเลยนะ วันตอนลองเฮ็
ไอ้สักบนเลย
ดงูออกถ้วยนี่ได้เบิ่ง
บักขัดว่าไหมน่ะ
เอาจานนั้นนะ
บักขัดนะวะเข้าแก้วเบียร์เร็วใส่ ลูกเลยคุณ
เออ
ไปบ่แม่นลูก
โอ้โห
พาโฟงเลย
ไอ้
บุญตัวใหญ่นี่มันเฮ็ดเลย
บอตัวใหญ่บุแตกอยู่ตัวเดียวเลยบุแตก
หมอกกับคอม
เออสำหรับหมอคอมอยู่บดีเลยเนาะ
มึงอยากรู้ว่ากูว่ากูมึงย้อนเนี่ย
ไอ้อ๋อนี่ซ่อนไหม แปลงมันก่อนไหมหมอคอมระบ
บอตัวนี้มันบุแตก
หมอคอมระ
โดนยัง
ก็เดี๋ยวมึงรีบสหาถามดู
บดีเลย
ชี
ขี้อีก
เออวันนี้เรา
ห้องกันตะก้อนพุ่นมาแล
เรื่องตั้วนี้
ว
มันนี่มาเว้าแล้วสหานอันอีเก่าหั่นน่ะ
เฮีย เฮียมึงเอ้ย
ต่อมาก็อีกไก่ไปกูมึง
มันคอกูนักคือเนี่ยค่ะ มันนี่ก็
ต้องเว้าแห้งเขาอยู่หมอตรงนี้
มาสะกดเที่ยวกันนี้ได้ น้องเต้ากับเที่ยวมาเจอกันมาเจอ นี่โอ้มันก็หายมันยังมากู
เออไปทำนะ
อันไว้ยัง
ใช่อันเอาดำเอาทุ่งอะไรมาพวกกูมาบ่มีไม่เอาแล้วก็เลี้ยงกูไว้ใส่ กับเมื่อกูเมื่อดอก
ไอ้วันถ้ามันห้องกูอายมาสิ ซื้อรถจกให้มันเลย หรือไอ้ส้มไอ้ส้มหรือไอ้จิ๊บเนี่ยซื้อรถจกให้เลยละ
เรียกใจ
อันนี้เอิญแต่ว่าแบบ
นี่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 
ทายเราบุปั่นได้
ท่าน คุณ
เอาก็ได้เงินมันบอก มันบ่มาเอาอัน มันบ่มาเอาฟ้ามันบ่เชื่อเขามา
มึงคือบุขี้คอกูเลย จะปีนมึงเป็น ฮ่า ชื่อเลย
ลง
ลง
ຊາຍພໍລະບໍ່ ບໍ່ໄດ້ບາງທີນັ້ນແຕກຄອມຊະ.
ເອົາອອກເຍອະ ອອກເຍອະ.
ບໍ່ ມັນມາຄັກ
ແຕກກໍແຕກ ມັນຍັງລັດຢູ່ກ່ອນ ຈະສົ່ງຜົນຄ່ະ.
ແຂກຈັ່ງນັ້ນນະ.
ກ່ອນໄດ້ ເປັນໄດ້
ວັນຕົກກໍເຄີຍແຂກຈັ່ງນັ້ນນະ.
ກູມີກະແຂກໄດ້.
ນ້ອຍວ່າມຶງແຂກ.
ກູວ່າອັນນີ້ມຶງຍັງຈະເອົາລົງຊ່ອງຢູທູບ ມຶງຢູ່ເວົ້າໃນນີ້ບໍ່?
ເອົາລົງເປັນຫຍັງກັນ ນອນນຳກັນ ເອົາລົງໄດ້.
ບ້ານປ້າກູແດງແລ້ວ.
ກູດັກນີ້ຢູ່ ເອົາ ຟັງ ຟັງເບິ່ງພຸ້ນ.
ບັກອັນນີ້ແຮງເຈີນີ້ເຈີ ຊື້ລິບອັນນີ້ແຫຼະ ເຂົາວ່າລິບແມ່ຮ້າງ.
ຊື້ລິບອັນນີ້ເຂົາວ່າຫຍັງ?
ລິບແມ່ຮ້າງ. ຕະກີ້ກູມັກໃສ່ແລ້ວວ່າລິບ
ລິບແມ່ຮ້າງ. ຫຼ້ານາງເອີຍ ຄັນວ່ານ້ອງຮັກອ້າຍ
ຕຽມຫອບ
ໃຫ້ຫອບຂ້າແປ້ງນ້ຳແດງມາຫາອ້າຍທີ່ຫໍພັກ. ໂອ້ ຫົວປານີ້ເນາະ.